สาดเลือด โอ้เลือดย่อยปุดปุดปุดหรอมาพอละ โอ้มาแล้ว อุ้ย อุ้ย สวัสดี โอ้มาพอละครับ AB-FISHING Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วครับอ่างเก็บน้ำแม่ตืน อำเภอลี้จังหวัดลำพูนก็ใช้เวลาเดินทางกับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ วันนี้มากับน้าจิมมี่นะครับ
สวัสดีครับมาลุยกัน
สองคน ลุยกันแล้วก็ ลวดเอาเรือใหม่นะจิมมี่มาลองด้วยนะครับ สีงามเลยนะสีไผ่กันเนาะ เรือใหม่นะจิมมี่นะครับอลูสิบเอ็ดฟุต
งานแรกครับงานย่อย
ไปลุยเหยื่อปลอมก่อนเนาะ
อยู่พร้อมกัน
จัดยามเจ้าจัดเหยื่อปลอมก่อนนะครับเออจะดูจิ๊บใหญ่เลย นี่ครับ อุปกรณ์ในวันนี้ก็เป็นชุดเบสเนาะ สาย พี อี ห้าเลยกันเวท เอ่อสิบสองสามห้าเนาะ วันนี้นะครับโอ้ลอกผมงามเนอะนี่เดี๋ยว ขาแต่งลอกนะครับโกเม็กซัสนะครับสวยมากงามมากนะครับ ลื่นมากโด โหดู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  วิบวับวิบวับโอ้ป่าจะครบดีจ้ะ พอดีเจอของดีนะครับเจอมิบมิบ มิบมิบ แต่ ลูกมันตัวใหญ่แล้วนะประมาณนิ้วจี้อ่ะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ไม่ได้ตีเบ็ด เหมือน อืม เห็นจีมอยู่ใต้น้ำอยู่ จีมอยู่พื้นน้ำ เออ เออเออ ตักแองตัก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 สองมือ โอ้ปิวใส่เลยวะ โอ้ my god ตัวแรกของเจ้านี่ครับผม <laughs> จิบข้างคอกเนาะ ก็ไส้ก็ประมาณอืมประมาณสี่นะครับสี่ สี่สี่เกิ่งอย่างประมาณเนี้ยครับ นี่โตเก้านะครับ นี่ลอก หมุนลื่นมากนะครับ น้ำหนักเบาแล้วก็สวยงามขนาดนะครับ ขาแต่งของโกมัตซัดนะครับผม โอ้โห กำนี่มวนมือขนาด ฮ่ายะ สุดยอดสุดยอด ไปเข้าฟังกัน เข้าฟังตรงนี้ โอเคหมายงาม เดี๋ยวเขาจะทำการ ตกเหยื่อสดกับตรงนี้นะครับ นี่ข้ามฝากมา โอ้วิวสวยเลย ลงว่ะอึ๊บ โอ้ย่อยเฉลือลงล่าง เดี๋ยวเราจะเอาเลือดสาด รอปลาชะโดเข้ามานะ ว้ายเลือดสดๆ สาดเลือด สอยเหยื่อกันครับเหมือนเดิม อกไก่ ที่ใจอกไก่ไม่ใช่อย่างเขาก็มันถูกเนาะ อ่ะอันนี้สูตรของน้าจิมนะครับ ทอยเป็นลูกเต๋าเอ้าจัดไป น่ากินยังเลย เติมเลือดได้เลยครับ เพิ่มสีสันและความขาว เกี่ยวเหยื่อ เด้อ ลีลาหอยหอยไม่จบสวายเอาเอาห้อยขึ้นไป บนสาย เลย เอาเอาเอา เลือดย่อยปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดไป สะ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  ไปละเด้อไปละเด้อพี่น้อง โส หมดเกิน โอเค ขอเบอร์ซาวเลย สัตว์ใหญ่ เหยื่อใหญ่ปลาตัวใหญ่ เนาะ ดอกฮิช โอ้ ไก่หน่อย เรียบร้อย ลงไปแล้วครับสี่กันก็เป็นชุด สปินนิ่งสองคันเนาะ ชุดเบสสองคันนะครับ ตามรุ่น ระหว่างที่รอปลาชะโดลาก เขาก็เอาเสดือน หยอดตามข้างฝั่งไปนะครับ หยอดทิ้งไว้อึ๊บ โอ้ดึกเว้ย เออโอเคหยอดไว้ สองกันเลย ลองดู มุมนี้ก่อน เดินไปเดิน จึ๊ก โอ้บัดตีดฮะ ลากไปละ ลากไปละ โอ้มาแล้ว โอ้ ฉันดูดีกว่า เออไปละไปละ โอ้บัดตีด ฮะ อ้าว ปุ๊ดไปเลย ฉันดูดีกว่าขาดเลย โอ้ สามชั่วโมงแล้วนั่นเนี่ยยังมียังเกิดขึ้นเลย เยอะสุดอะ ไปเดี๋ยวผมจะเอาเรือออกไล่ล่าป่าฉันหน่อยก่อน <laughs> ลุย เดี๋ยวมาเด้อ โอ้เจอไม่มีเจอไม่มีผมแล้วเจอไม่มีผมแล้ว เจอไม่มีผมแล้ว เจอไม่มีอีกแล้ว ไกลหน่อย อุ้ย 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 ทางแล้ว โอ้ อุ้ย โอ้ เอาไงเนี่ย ฮะ เอ้ย เอ้ย เอาละ โอ้ติดหน่อยเดียว โอ้ย สวิงบ่มี ไปหาแล้วไปหาแล้วลากไปฝั่งก่อน ไปหาแล้ว ลากไปฝั่งให้นะจิ้มตักขึ้น ไป ไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จิมตักกันนะไอ้นี่ปลาป่านะ จิมตักกันหน่อย เร็ว ปลาป่าปลาป่า ชะโดจิ๊บ อ่ะจิม เหยื่อมันกล้องสายไงตักดีๆเลย เหยื่อมันกล้องสายเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่า ฮะ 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 ออกเลย ฮะ ฮะลิโตเก้า ฮะ ฮะ อืมตัวที่สองนะครับ เหยื่อสุดมากินกินเหยื่อปลอมอ่ะ เอ็งโอ้ขาลอกของ กูเม็กซัส หมาเด้อ โกเม็กซัดโกเม็กซัดสุดยอด ไส้ไส้งามเลยนะปลาไส้เนี่ยปลาตีจิ๊บเนี่ย ดู อ่า เอีย รุดอ่ะ โอ้โหน้าจิ้มยืดรุดนะครับ อ่าเสียดายเสียดายนี่นะ รุด
รถกะ วิ่งยาวเลยเนี่ยวิ่งยาวปื๊ด
<laughs> บักเก่งนี่ดู
วัด ปึ๊ก รถไม่รถไม่เหี่ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
จี้ขึ้นเต็มไหม
ดู สวัสดี อ๋อเนาะ <laughs> ที่จิบเมื่อกี้ได้ตัวหนึ่ง
สองแล้วไม่เอาวันนี้
สอง
ร้อนเหลือเกิน
ที่จิบเมื่อกี้กัดสองตัวกันนะได้ตัวเดียวอ่ะเมื่อกี้มันลมแล้วก็เลยมันตกปลานิลเล่นก่อน เฮ้ยเฮ้ยมีอาการ ตีลูกกำเดียวมีอาการเลยทั้งสองคันไปแล้วจุดหมดตีดว่ะ ไปละไปละไปละลากไปละ เอ้าหมดตีดว่ะ ไปละ โอ้หมดตีดเตือ เสร็จ ดอกนี้เสร็จ ดอกนี้เสร็จ ดอกนี้เสร็จแด่ มาแล้วดิน อย่านะอย่านะ อย่านะ มา ปลามากินกะ ปิ้งเลย ปลาไปกินก็เอาปิ้งกินมันก็ดีเหมือนกัน แสดงทาเลย เอ้ยโอ้เหนียว เหนียวเหนียวเหนียวอ้า มาพอละครับ เนี่ยแปลกนะ ก็ว่าจะ ทำอาหารมาได้เนี่ยมาจากมืดฝนมาตลอดเลยอะ ทุกครั้งเลยมาเนี่ย อืมตกเน่ <laughs> ได้จิมเตรียมพร้อมละถึงแน่นอน อ่า สุกแล้ว ฮ่าฮ่า มา กินพอกันเด้อ ปลานี่มันซื่อบื้อเลยกะมันมาหู้ของล้ำนั่นแหละ อืม อืมซื่อบื้อเป็นซื่อบื้อเหลือเกิน มาหู้ของล้ำยิ่งอ่ะ กิน ดอก นี่ก่อน หวาน เหมาะ เอาละเอาละ เอาละ ดู
อืม
ฮะเนี่ยนะ
อืม
อืม
มันหอมน้ำพริกตาแดงด้วย
นี่ อีชะโดยมากินด้วยดิ
แต่
อืมหรือว่าเขาลืมทาได้พี่ตะแดงจงลงไป
อืมของลำ เอา
เนาะกับเมื่อกี้ก็มาน้อยไปลำมันกระจางนี่
กับนี่เอาทา กันนี้ได้เตรียมน้ำพริกตาแดงมาทาไหม
เออ
อืม
เออ ไปกินอิ่มแล้วก็ ปิกบ้านนะครับ ก็เหยื่อสดกินตัวเดียวในจิ้มสลุดนะครับเราตีเหยื่อปลอมว่าได้สองตัว ก็จะได้ถือว่ามวนอยู่เดี๋ยวจะปิกมาอยู่นะครับ